สวัสดีค่ะ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารกรมสอบสวนคดีพิเศษ ยินดีให้บริการค่ะ
พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 ที่กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐต้องมีศูนย์ข้อมูลข่าวสารประจำหน่วยงาน เพื่อให้บริการแก่ประชาชน ดังนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารขึ้น ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์ช่วยอำนวยการและประชาสัมพันธ์สำนักบริหารกลาง เพื่อให้ประชาชนที่มาขอบริการได้เข้าตรวจดูข้อมูลข่าวสาร หรือผู้ที่สนใจได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสาร โดยมีระเบียบกรมสอบสวนคดีพิเศษว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 1 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 เป็นกฎหมายที่รองรับสิทธิได้รู้ของประชาชนตามกฎหมายดังกล่าว ซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้มีแนวคิดและหลักการ เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐให้เป็นไปอย่างโปร่งใส รับรองสิทธิของประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการ ที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ ภายใต้หลักการที่ว่า เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น